อยู่ในกายฉันกลับมาหักมาห้ำมาหัน มาบันแล้วโบกโบยบิน อีคิด มือไวอย่างนี้ใช่เนี่ย
ไม่ใช่มือ
อะไร
ตีน
กูถึงว่าเล็บทำไมสั้นจัง
ถีบเต็มที่
กูเพิ่งเข้าใจนะว่ามึงอะรักกูเข้าแล้วเต็มตีนเนี่ย
ถีบ
ถ้าได้กูเป็นผัวกระทืบหัวกูเละซะมั้ง
เอาอีกตีนหนึ่งไหม
พอ
ถีบให้หัวทิ่มมาเมื่อกี้
มาเยาะเย้ยมาเยาะเย้ยเห็นอกหักมาเยาะเย้ยเฮ้ยสมควรมาทำไม
ไม่อายบ้านนาละนวลน้องพี่ต้อง
อะไรแล้ว ฉันถามสมควรมาทำไมไม่ได้ขึ้นร้องเพลงเนี่ย
อ้าว ไม่ได้ขึ้นหัวเพลงเหรอ
ไม่ใช่
กูงงอะสิ มาทำไม
ให้อายบ้านนาละนวลน้อง
ไอ้แดง
ไม่ต้อง
กูไม่ได้ขึ้นเพลง
ก็นึกว่าขึ้นหัวเพลง
กูถามเขา
เหรอ
มาทำไม
ไม่อายบ้านนา
เอาไม่ได้ขึ้นเพลง หยุดเต้นไอ้ที่ผาย พ่อแม่งได้กันบนเวทีลำวงยังไง
ทำไมล่ะ
เต้นไม่ได้มีพักผ่อน
กูชอบ
พยาใช้ตูดมันสักที และแทบแขน
คนก็ชอบเต้นแปลว่าเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้มาเยอะเย้ยหรอกแต่ที่มาเนี่ยจะมาบอกข่าวว่าป้าคล้อยไม่สบาย
ฮะ
ป้าคล้อยไม่สบาย
ป้าคอยไม่สบายไปรีบไปดูแลป้าคอยเร็วไป
ฮะ พูดเล่นหรือพูดเล่น
พูดจริง
พูดจริง
เอามาหวานยังดีอยู่เลย วันนี้ไปยังไงซะแล้วนะ
เริ่มมีปัญหาแล้วครับท่านผู้ชม ติดตามชมกันในช่วงต่อไป
เพราะว่าอะไรมันจะเกิดมันก็เกิดอะเนาะ
นั่นแหละ
เมื่อวานอยู่ดีๆวันนี้ไปซะยังไง มันไม่ไหวก็หยุดเล่นถ้ามั่งก็ได้ลูกหมู จะมาตายคาคณะกูข้าว แม่คุณแม่ลุนช่อง เห็นก็เงิน200 300นี่ก็มันไม่ไหวก็หยุดเถอะ ลิเกก็พอมีนะช่วงเนี้ย หน้าตาเหอเหมือนคนแพ้ยาอย่างนี้ ปลาหลำปลาเหลือก คิ้วโกงเป็นหมั่นไส้ชิบหาย รุ่นนี้เลยยังสักคิ้วถาวรอีก มันเป็นยังไง
ป่วย
แกเป็นอะไร
ป่วย
ป่วย
เออ
อ้าวอีควรอีเคส มึงบอกยายคอยไม่ค่อยสบายไง
อืม
อีเจ้าหายเขาป่วย เขาป่วยเนี่ย มึงนึกตอนแหลตอนหลด ตดใต้น้ำ โกหกคนแก่หากินไม่ขึ้นหรอกมึงอ่ะ
อุ้ยโกหกอะไรเนี่ย
ก็มึงบอกยายคอยเป็นอะไร
ไม่สบาย
มึงฟัง
เอาก็ฟังสิ
ยายคอยแกเป็นอะไร
ป่วย
แลดลึกๆเลยมึงอ่ะ หากินไม่ขึ้นแน่นอนชื่อเชื้อ
ฉันน่ะมาด่านะมึง
ซื้อหวยก็ไม่ถูกชะตาชีวิตของมึงตกต่ำ
โอ้โห
โกหกคนอย่างกูซะด้วย
ฉันโกหกอะไรแก
จะคั่วพริกแช่งมึง
โอ้โหมึงจะคั่วพริกคั่วเกลือแช่งกูเลยเหรอ
มึงโกหกกูว่า
โกหกเรื่องอะไร
มึงบอกยายคอยเป็นอะไร
ไม่สบายไง
มึงฟัง
เอาก็ฟังสิ
ยายคอยแกเป็นอะไร
เออ
ไม่สบาย
มึงตอแหลแกเนี่ย
หนัก
เมื่อกี้บอกป่วยนี่มาไม่ค่อยสบายอีกแล้ว
เออ
และสรุปแล้วแกเป็นอะไรแน่ป่วยก็ไม่ค่อยสบายเนี่ย
โอ้ยป่วยก็ไม่สบายมันก็เหมือนกันแหละขอดเอ้ย
โอ้โหเช็คตอแหลเช็ค
อะไร
กูขอโทษนะที่กูด่ามึงนะ
มึงนี่นะ
กูไม่ถือแล้วกูไม่ถือแล้ว
มึงไม่ถือได้ไงกูถือ
คนแก่หูไม่ค่อยดีเอง โอ้โหรุ่นนี้แล้ว
แม่คิด
เล่นลำบากหน่อยกูก็เครียดที่หายเลย
ทำไมอะ
เอาลิเกหีลังมาคุยเล่นเนี่ย
อะไรวะหีลัง
หูตึง
อ๋อหูตึง
ภาษาไทยก็หูตึงแต่ภาษาจีนเขาจะบอกว่าหีลัง
เออ
ถ้าหูหนวกอ่ะ
ฮะ
ถ้าหูหนวกอ่ะ
หีแฉะ
ถ้าหูเยิ้มอ่ะ
หีเปื่อย
ถ้าหูเน่าล่ะ
หีเสีย
พวกมึงในสารพัดเด้อ
ถ้าหูไม่ค่อยดีอ่ะ
อีชิบหายถามละเอียดจังหีไม่ค่อยดูอ๋อไอ้จังไร มึงอย่าถามละเอียดสิ อาการมันเป็นยังไงละเอียดคอย
ปวดหัวว่ะ
ปวดหัว
เออ
หัวเหี้ย หัวเหี้ยนี่ยังปวดอีกเลย ถ้าหัวสวยอย่างฉันเนี่ยไม่ปวดทั้งคืนทั้งวันเลย
เออ
แต่ทำอีท่าไหนถึงได้ปวดหัวนะควายเหยียบหัวไง
ไม่ไหววะ
ก็กินยาสิยายคอย
ไม่มีว่ะ
ฉันมีกินไหมล่ะ
ยาอะไรล่ะ
บูลา บูลา
โอ้ย
ยาแก้ปวดตั้ง2 เม็ดเดี๋ยวก็หายบูลา
โอ้ย
กินไหม ยังไม่ทันได้กินเลยรอเป็นควายออกลูกแล้ว
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
บูลา
โอ้ยเอายาเพลาะเพลาะหน่อยยายัง
ยาเพราะ
เออ
มี
มีอะไรอ่ะ
กินไหม
ยาอะไรวะ
ทิฟฟี่ ทิฟฟี่
แกลองพูดทิฟฟี่ปากกว้างๆเลย
ทิฟฟ้า ยี่ห้า กูไม่ใช่ปวดท้อง กินยานอกก็ได้
ยาอะไรวะ
ไวอากา
โว้ยเขามีแต่ดากามั้ง
ของฉันเอาไว้ก้า
มันแก้อะไรวะ
แก้กระดูกทับเส้น
เออเออ
กินแล้วเส้นจะจมกระดูกจะโงย
โอ้โห
ตอนเช้าต้องเอาผ้าเย็นประคบประหงมเลยละ กินไหมล่ะไว้ก้า
พี่ขอด เมื่อกี้ฉันเต้นแล้วฉันรู้สึกปวดหัวเข่าเหลือเกินเลยขอสัก5 เม็ดได้ไหมอะ
ยังเธอกินยาเม็ดไม่หายหรอก
เอาต้องกินยาอะไรเนี่ย
ต้องกินยาน้ำ
อู้ยาน้ำอะไรอ่ะ
ยาน้ำเบบี้ดอล
โอ้ย หาซื้อที่ไหนเนี่ย
เซเว่น
ถ้าเซเว่นไม่มีล่ะ
เฟสมา
ถ้าเฟซบาทก็ไม่มีอีกอ่ะ
มินิมิ มินิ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 มาร์ค
ถ้ามินิมินิมินิมาร์ทมันไม่มีอ่ะ
โรตัส
โลตัสก็ไม่มี
บิ๊กซี
บิ๊กซีก็ไม่มีอ่ะ
ไปถามพ่อเถอะ
ถามแม่ได้ไหมอ่ะ
แม่งตายไปแล้วเนี่ยมึงจะไปถามแม่มึงยังไงเล่าแม่งตายไปแล้วอีควาย คิดไม่ออกว่านั่นบ้า ลืมว่าแม่มันตายไปแล้วไอ้กอด
ไปขอแทนแล้วก็ฉันไอ้ขุน
มึงนี่อยากจะเป็นพระเอกแหม
แหม
ไอ้ขุนแม่อีขวดอีขี้นะอี
เป็นไรตาย
อะ
เป็นไรตายแม่
พ่อกู
พ่อแกไปนำมาทำอะไร
พ่อกูทำงานแม่มันตายเลย
ทำไง
อะไรมึงให้ดีนะเด็กเยอะแยะ ทำยังไง มึงเห็นไหมเนี่ยมีเด็กมาดูเนี่ย มึงทำท่าอะไรของมึง ฮะ ทะลึ่งใหญ่แล้วเนี่ย พ่อมึงดิพ่อมึงตายพ่อมึงเนี่ย
ทำไมพ่อเขาตายอ่ะ
แม่ฉันทำงาน
ทำงานไงพี่ อะไรนะ
อะไร ทำท่าไง
แม่ตาย
อะไรอะไรของมึง ฮะ อะไร อะไร มึงนี่มันสารพัดที่จะทำเนาะ ทะลึ่งใหญ่แล้ว
กินไหมล่ะยายคอยไว้กะ
แล้ว คุณเอ้ย
ครับป้า
น้ำค้างไปไหนเลยลูกโอ๊ย
ก็เวลาเขาเล่นก็ไม่ฟังแล้วก็ไม่ดูตำรู้ฉาก มันไปกรุงเทพ
คิดถึงมัน
เป็นธรรมดาแม่กับลูกห่างกัน ก็ต้องคิดถึงกันแม่ก็ต้องคิดถึงลูกลูกจะคิดถึงแม่หรือเปล่าฉันก็ไม่อาจจะทราบเราแกได้
เออ เออ
คิดถึงอีกข้างมาก
อืม
โถแม่คุณไม่ลืมช่องแม่กระเดื่องทอง
เออ
แกทำไมไม่โทรไปคุยกับมันล่ะ
กูไม่มีเบอร์โทรมันว่ะ
มีเบอร์โทรมือถืออีกข้างไหมล่ะ
ไม่มี
โทรไปถามมันเลยมันเบอร์อะไร
ก็กูไม่มีเบอร์โทรอีกครั้ง
ก็ใช่แกก็โทรไปถามมันสิ มันเบอร์อะไร
ก็กูก็บอกว่ากูไม่มีเบอร์โทรอีกครั้ง
แล้วเขาใช้อยากมีเบอร์โทรมือถืออีกครั้งไหมล่ะ
เรามีไหมล่ะ
โทรไปถามมันเลยมันเบอร์อะไร
แล้วมึงจำได้ไหม
ฉันเคยจดเขาไว้
เออบอกที่จะให้ไอ้ขุนมันโทรไป
เมื่อเช้าจะไปกดเงินสักหน่อยเถอะ ตู้กินไปเลย
เบอร์โทรศัพท์ตู้มึงจะมากินยังไงเล่า มีไหม
ไม่มี
คุณเนี่ย
ครับ
ไปตามน้ำค้างให้ป่าที่ดี
พูดไม่คิด อีค้างอยู่ถึงกรุงเทพ ไอ้ขุนอยู่เนินกระพีที่หายกว่าจะไปถึงกรุงเทพกว่าจะกลับมาเนินสลาแจ้งไหมล่ะคนดูก็จะคอยดูเราไหมนะ
คอย
แค่นี้ก็หางด้วนไปแล้วเห็นไหมล่ะ
มันหนาว ไปตาม
จริงๆคนดูมาเยอะกว่านี้เนี่ย เขาเลยทางเข้าวัด
เลยไปไหนนะ
ก็ปากทางเขาไม่ตัดเลยไม่ตัดต้นกฐินเลยอะไม่เห็นป้ายวัดเลยอยู่ตรงไหน
งบมันมีแค่นั้น
ป้า จะใช้ฉันให้ขุนจะไปตัด
พูดไม่คิดเรื่องป้ายวัดป้ายเว็บไป
ไม่ตัดต้นไม้เลยบังป้ายวัดหมด
ห้องน้ำมันน่ะน้ำจะท่วมอยู่แล้ว คิดจะปรับปรุงบ้างไหม
ว่าใครเนี่ย
กูเดินเข้าไปกูยังไม่ได้ขี้ได้เยี่ยวเลยจะหายแข้งนี่ มีห้องแรก ขี้ไปก็ไม่ต้องโกกตูนแล้วก็ละเลง ขี้ก็ยิงยิงนะชิบหาย
ไม่
ลอยน้ำกวน ตามหาขาเจ้าของ
พูดอะไรนะ
มีแต่เม็ดพริก
ลิเก โอ้ เออลิเก
ก็กูกินพริกป่นเข้าไปน้ำลายน้ำปลา
เกมานั่งกินขี้อยู่ข้างฉาก
นั่นน่ะเขาน้ำพริกมาให้อ่ะ จ้า ดอกไม้จันทร์หรือดอกยังไงธรรมดา
โอ้
โอ้ เอาไว้ครูเนาะ โอ้ เอาไว้ครูโอ้ถ้าโหมลงตอนนี้ก็ต้องออกแขกใหม่แล้วสิ
เออ
เอาไว้ครูเนาะจ้าจ้าจ้า จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า แข็งจ้าแต่แรงไม่ค่อยมี
เอ้าทำไมถืออย่างนั้นนะ
เขาให้มึงก็ไม่ให้กู
อ๋อให้ป้าคอย
เพราะกลัวมันมึงตายไม่มีผูกข้อมือ
ผมนึกว่าแกตายละมั้ง
ยัง เราต้องไปพร้อมๆกันเนี่ย
<laughs> บ้า ชิบหายแต่สองศพลิเกจะไปอยู่ศพไหนแล้วนะ
เออก็ตั้งครูแมงเลย
โอ้โหแล้วน่านมีเครื่องเดียวประโคมได้ศพเดียว
เอาคนละฝั่งคนละสองราง
แล้วพระก็วัดเดียว เอาพระมาทั้ง แกเอาพระไปสวดศพแกนะของฉันนะฉันไม่ใช่พระหรอก
เออ เอาอะไรล่ะ
เดี๋ยวเปิดซีดีเอา
ประหยัดจังเนาะ
เกียรตินิมนต์ ใส่ซองน้อยก็ปน เปิดซีดีเปิดโทรศัพท์
มาอีกแล้ว รางวัลน้ำใจ
ไอ้แดงไปรับเลยนะ
เดี๋ยวไปรับให้ลงไม่ค่อยไหวไหม คุณครับ
ขอบคุณนะน้องสาว
โอ้
อายุมั่นขวัญยืนนะดูให้เลิกนะจ๊ะ
พี่จ๋า
พรุ่งนี้โรงเรียนปิด
นั่งกันหลายคนเลยนะพี่นะ
เอ้า
ของมึงแบงค์อะไรจำได้ไหมน่ะเขาให้มาน่ะ เขาให้แบงค์พันมึงมานู่นน่ะ
ไอ้แดงมึงโก
อะไรนี่ของผมก็อยู่ ของแกก็อยู่ที่แกดิ
มึ งอย่าโกหกคนแก่สิ
เขาให้หารกันน่ะ
สี่ห้าคนเนี่ย
ห้าคนน่ะ
ก็แบ่งกัน
ให้หารกัน
5 5 25โอเค
เอาอีกแล้ว
โอเค
กูไม่ เอาเปรียบลูกน้อง นิสัยกูไม่มีแล้วลูกน้องนะกูรักทุกคนเลย5 5 25นะ
เออ เออเออเออเอา 25 ก็ได้
5 5 25
คนละ250ที่เหลือของแก
ให้25ก็แบงค์20ใบหนึ่งเหรียญ5อันหนึ่ง นั่นแหละ5 5 25
เออได้ตังค์แล้วก็ยืมหน่อย จะให้ขุนไปตามน้ำค้าง
เดี๋ยวใครยืมเดี๋ยวเบิกอีผานไม่ทำแตะ จดเป็นใบโพยหวยเลย จะนอนเที่ยงวันตื่นมันก็ไม่มี6:30 6 โมงเช้า7 โมงตื่นอีกแล้ว
ทำไม
ไอ้โตโทรเบิกตาตัง จ้าโอนมา100 จ้าโอนมา200ไอ้จังไร
น้องชายพรศักดิ์เขา
แล้วโอนไปไหมโอนไหม
ฮะ
โอนให้มันเปล่า
ต้องโอนต้องเอาใจมัน
เออ
คน
เรารักลูกน้องมันต้องอย่างนั้น
บ้าๆทำงานดี
เออเรารักลูกน้องอะดีแล้วเออแล้วมันพูดให้รู้เรื่องนะแบ่งกันหรือเปล่า
โดนเหมือนกัน
นี่เนี่ย ที่แกพูดถูกต้องมันพูดรู้เรื่องหรือเปล่านี่แหละ มันจะจำได้หรือเปล่าตอนนั้นแหละ
ป้า
เออ
ฉันไปไม่ถูกไม่หุ่นลูกแหงหรอก ไปตาม